อนิจจาวตสังขารา สังขารไม่เที่ยงหนอ
สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel ですเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
ชีวิตของมนุษย์เราไม่เที่ยงฉันใด สรรพสิ่งที่มีชีวิตอยู่ทั่วโลกใบนี้ย่อมไม่เที่ยงฉันนั้น ยืนมองต้นไม้ต้นนี้แล้ว ทำให้รู้สึกปลง ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่เราจะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นนี้ เราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะตื่นไหม เราไม่รู้หรอกพรุ่งนี้เราจะตื่นมาเจอกับอะไรบ้าง เราจะรับมันไหวไหม แต่ตอนนี้เราต้องผ่านมันไปให้ได้ นี่แหละชีวิตเรา
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。